ทีนี้เมื่อเราเห็นการเกิด เวลามันดับ มันก็จะต้องเห็นดับด้วย เราเห็นเกิดเห็นดับ ซ้ำไปซ้ำมาวนเวียนเกิดยังไงดับอย่างนั้น ตัวไหนเป็นตัวเหตุถ้าดับเหตุได้นิโรธเกิด ดังนั้นเวลาเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นดับ สมมติเวลาอารมณ์หนึ่งเกิดขึ้น โกรธโกรธมากไม่พอใจ มันเกิดความโกรธขึ้นมาพอเวลาโกรธเสร็จปุ๊บเราเห็นอารมณ์โกรธมันเกิดขึ้น แล้วเราก็เห็นมันเฮ้ยโกรธแล้ว ต้องอะไรสงบสติสัมปชัญญะงั้นเราไม่โกรธดีกว่า เมตตาต่อเขา ดับยัง ดับแล้วเนี่ยเรียกว่าเห็นดับแล้ว ตอนเกิดเราก็เห็นว่าอารมณ์มันกำลังพุ่งตัวขึ้นมาจากผัสสะกระทบตอนดับเพราะเราดับผัสสะไปเราไม่ปรุงแต่งต่อไม่มีสังขารต่อกับมันมันจึงดับไปใช่ป่ะนิโรธเกิด ทีนี้จะดับยังไงอ่ะมันเห็นแล้วว่าเกิดขึ้นอย่างนี้ดับดับอย่างนี้หรือเอาจะไม่ต้องพูดถึงมรรควิธีก่อน เราพูดถึงเฉพาะเกิดดับ ความสุขเกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งดับไหมดับแต่ดับแน่นอนแต่ดับยังไงเห็นทันไหม ไม่ทันเพราะมันดับไปตอนไหนเราไม่รู้ยังไม่มีมรรคไปดู แต่ดับไหมดับวันนี้โกรธพรุ่งนี้หยุดโกรธได้ไหม วันนี้มีความสุขเดี๋ยวสักพักหนึ่งทุกข์ได้ไหมเนี่ยเกิดดับ เห็นต้นเหตุ เห็นดับ ทีนี้เรารู้เหตุเรารู้ดับ เราจะเอาอะไรไปดับพระพุทธเจ้าก็ให้เอามรรควิธีไปดับมรรคแปด เอามรรคแปดไปดับ ดับสมุทัยนะ เพื่อให้เกิดอะไรนิโรธ เวลามันดับเนี่ยคือใช้มรรคเข้าไปเดินมรรคมัน ไม่ใช่เข้าไปแทรกแซงไปดับด้วยการไปดับที่ต้นเหตุ ทีนี้ต้นเหตุของความทุกข์เวลาดับดับยังไงตัดที่ตัณหาความอยากตัดตัวเดียววิธีง่ายที่สุดลัดสั้นไวสุดดับความอยากเลย เอามรรควิธีในการไปดับความอยากดับยังไงวิธีการดับความอยาก ให้เราเอาสติมาตั้งกับกายเพื่อให้เรารู้ตัว เมื่อรู้ตัวแล้ว ให้เอามรรควิธีที่เรียกว่าปัญญาไปจับต่อคือการพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวตนเรา ไอ้สิ่งนี้มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไอ้สิ่งนี้มันจะเดินไปสู่ความทุกข์ร้อนอย่างยิ่งแก่เรานะ เนี่ยลักษณะของการเข้าไปตามดูตามรู้ตามเห็นในมัน หน้าที่เราคืออะไรเราเอามรรคไปจับ คือสมถะวิปัสสนา การทำสมถะจะสอนบ่อยมากคือรู้ลมหายใจพุทโธก็ได้ทำให้มันสงบอิ่มในอารมณ์อันเดียวเป็นการตัดอะไรตัดความคิดอื่นๆที่มันไหลไปตามอารมณ์ไม่ให้มันไหลไปให้มันรู้อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ให้มันหลุดไปคิดรู้อยู่แค่อย่างเดียวทำไมต้องรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวเพื่อดับนิวรณ์ห้า ทำไมต้องดับนิวรณ์ห้าเพราะนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องขวาง ไม่ให้เราเห็นการเกิดดับ มันเห็นไม่ได้ถ้ามีตัวนี้ขวางอยู่ไง มันขวางตาเราไว้อะ เหมือนแว่นมัวมองอะไรก็ไม่ชัดใช่ไหม เมื่อมองไม่ชัดมันก็พิจารณาไม่ได้เหมือนคนเป็นต้อกระจกอะ เป็นต้อกระจกมันก็เห็นอะไรไม่ชัดก็ต้องไปอะไรไปลอกต้อกระจกออกก่อน ไปลอกออกทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสะอาดก็ด้วยการทำสมถะเพื่อซักฟอกการพยาบาทเบียดเบียน คนที่ไม่มีการพยาบาทเบียดเบียนจิตจะอ่อนโยนต่อการทำการงาน ต่อการทำการงานคืออะไรต่อการทำวิปัสสนาต่อการพิจารณาทุกอย่างให้เป็นไปตามความเป็นจริงเพราะคนที่มีนิวรณ์ห้า สติมันไม่มีมันจะแทรก นิวรณ์มันจะแทรกใจมันไม่กลาง มันไม่สงบ อย่างสมมุติในขณะที่เรากำลังมีกาม แล้วเราบอกว่าเราจะพิจารณาปัญญา เราอยากจะเห็นตามความเป็นจริง เราบอกว่า ชาเนี่ย มีคนเอามาเสิร์ฟแล้วมีคนถามมาว่าชาเนี่ยอร่อยหรือไม่อร่อย แต่อีประเด็นคืออีคนชงชาเราเกลียดมันมากเลย พยาบาทเกิดเราคิดว่าชานี้จะอร่อยหรือไม่อร่อย แต่ความเป็นจริงอาจจะอร่อยไหม อาจจะอร่อยแต่เพราะเราพยาบาทกับมันจะอร่อยไหม เรากำลังปรุงแต่งจิตให้มันผิดจากหลักสัจจะความจริงถูกต้องป่ะ เนี่ยเรียกว่าไม่เห็นตามความเป็นจริงเรียกว่าอะไรไม่ยอมรับมัน เมื่อไม่ยอมรับมันใครเป็นคนทุกข์ เราทีนี้มันจะเห็นตามความเป็นจริงได้ไหม ไม่ได้เพราะเราแทรกแซงด้วยการอะไรมีพยาบาทเข้ามาขวาง มันจึงทำให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่าชาอร่อยหรือไม่อร่อยไม่ได้เพราะพยาบาทมันขวาง ด้วยการที่มันมีคนมาชงกาแฟชงชาเราเนี่ยไอ้ตัวชงชาเนี่ยมันดันเป็นคนที่ชงเนี่ยมันดันเราเกลียดมันอะเราดันเกลียดมัน มันเลยรู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ได้นี่แทรกแซงเลยไหมนิวรณ์ห้ามันแทรก วิธีการคืออะไรดับความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายไม่ต้องไปรู้ว่าใครเป็นคนชงชา จะแดกก็แดกไปเลย ไม่ต้องไปรู้ว่าใครชงอย่างกาแฟแก้วเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าใครชง วิธีการคืออย่าเข้าไปแทรกแซงมันมีหน้าที่ในการรู้แล้วชิมมันไปตามความเป็นจริงอย่าให้มีนิวรณ์ กามฉันทะ อย่าพอใจอย่ายึดติด กามฉันทะอย่าพอใจในกามอย่าเข้าไปพอใจในกามคืออะไรจำได้อะสัญญามันมีว่าอีกาแฟเนี่ยอร่อยมากถ้ากินครั้งนี้ก็ต้องอร่อยเหมือนกันจะกินอีกกี่ครั้งก็ต้องอร่อยเหมือนกัน กามฉันทะแทรกแซงไหมแทรกแซงคำถามถ้ากินในขณะนี้ ดิ่งเข้าไป เกิดไม่อร่อยขึ้นมาทำยังไงอะ ทุกข์ไหม ทุกข์นี่ไง มันแทรกแซงตลอดเวลานิวรณ์มันแทรกการพยาบาทเบียดเบียนมันแทรกตลอดเวลา มันดับได้ไหมดับไม่ได้มันก็ขวางการรู้แจ้งเห็นจริงของเราถูกต้องป่ะ ทีนี้เราละกามฉันทะได้เราไปติดพยาบาทอีกอย่างที่มีคนชงเมื่อกี้นี่มะก็ละไม่ได้เห็นไม่ได้อีก ไปติดถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนความสลดสดหูความซึมซึมเสื่องเสื่องขณะที่เรากำลังซึมซึมอยู่อะ ลิ้มรสชาติกาแฟอะคิดว่าจะรู้สึกไหม เด็กนั่งกินข้าวเนี่ยสลึมสลือแล้วก็ตักข้าวเข้าปากเคยเห็นเด็กไหมในคลิปวิดีโอมันกินคิดว่ามันจะรู้รสชาติอาหารไหม เพราะอะไรมันโฟกัสกับการหลับถูกต้องป่ะมันจึงเป็นตัวขวางการรับรู้เรื่องจริงในแก้วใบนี้ ขวางอีกแล้วไหมรู้ตามความเป็นจริงได้อีกไหมไม่ได้เพราะอะไรมันเสื่องซึมเวลาหลับมันจึงอะไรเหมือนหายไปหมดเลย ไม่มีสภาวะการรู้แจ้งอะไรเลยไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้ซ้ำอะไรมันหลุดไปเรียบร้อยแล้วสติมันดับเพราะอะไรเราหลับ ไอ้อาการถีนมิทะก็แทรกความจริงอีกรู้ไม่ได้มันจึงเห็นวิปัสสนาไม่ได้ไง เมื่อมันมีอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญ มาเกี่ยวข้อง กาแฟนี่ใครใส่อะไรมาป่ะวะเนี่ยคนชงมันถุยน้ำลายใส่มาป่ะวะมันเริ่มคิดจะอร่อยหรือไม่อร่อยสีมันแปลกๆไปเมื่อก่อนเรากินไม่ได้เป็นแบบนี้เริ่มปรุงแต่งละสังขารทำงาน เนี่ยเรียกว่าอุทธัจจะฟุ้งซ่าน พอเวลาฟุ้งซ่านปุ๊บเป็นไงไม่กล้ากินตัดสินใจไม่ได้ไม่กล้าเข้าไป อะไรอ่ะไม่กล้าเข้าไปเชยชิมเนี่ยมันไม่กล้าเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงของมันก็เริ่มอะไรอยากกินแต่กินไม่ได้เพราะเกิดความลังเลสงสัยก็เลยหงุดหงิดไม่พอใจรำคาญขึ้นมา ขวางอีกแล้วไหมขวางอีกแล้วสุดท้ายได้กินไหมไม่ได้ลิ้มรสทุกอย่างตามความเป็นจริงอีกแล้ว เห็นไหมเสื่อมไปดับไป และตัวสุดท้ายคืออะไรวิจิกิจฉาลังเลสงสัยถ้ากินเข้าไปจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหมกินได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยแต่สีมันน่าจะกินนะแต่มันได้เหรอวะน้ำร้อนแบบนี้เหรอเอ๊ะน้ำร้อนแบบนี้ใช่หรือเปล่าวะ สภาวะเป็นเรื่องของสภาวะแล้วอุณหภูมิประมาณนี้ใช่หรือไม่ใช่วะ สีกาแฟนี้ใช่หรือไม่ใช่วะเหมือนเรานั่งสมาธิเราไปเห็นแสงอะ แสงอะไรอะสีอะไรอะสีนี้คืออะไรความหมายว่าอะไรมันเริ่มสงสัยไปหมดในการภาวนาของตัวเองในขณะนี้ พอเวลามันติดตรงนี้มันเข้าไปรู้ได้ไหมรู้ไม่ได้อีกแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องขวางต่อการรู้ความจริง ดังนั้นเมื่อมีนิวรณ์มันจะรู้ปัญญาไม่ได้เพราะมันเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงไม่ได้มันขวางหมดเลย วิธีการคืออะไรละให้หมดทิ้งให้หมด ไม่ต้องมีอะไรลังเลสงสัยการพยาบาทเบียดเบียนตัดทุกอย่างด้วยการเอาสติกลับมาอะไร จดจ่ออยู่กับสิ่งนี้จุดเดียวกายคตาสติคือกายรู้พุทโธก็ได้รู้อานาปานสติรู้ลมก็ได้รู้อะไรก็ได้รู้ไปให้มันอย่างเดียวเมื่อมันรู้ตัวนี้ตัวเดียวได้มันจะดับทุกอย่าง เมื่อมันรู้สิ่งนี้นิ่งแน่ชัดเจนแล้วเวลามันรู้ชัดเจน สิ่งที่มันรู้ชัดเจนแล้วสิ่งต่อไปที่มันเกิดขึ้นคืออะไร มันจะดับสิ่งนี้ ไอ้ตัวที่มันขวางเรารอบแก้วกาแฟเมื่อกี้เนี่ยมันจะละหมดเลยมันจะดับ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 ไปทีละตัว จนที่สุดไอ้นิวรณ์ 5เนี่ยดับสนิทในขณะที่เรากำลัง เข้าสู่ความสงบ พอเวลามันสงบปุ๊บจิตเหมาะสมกับการเห็นแจ้งตามความเป็นจริงแล้วจิตจะไม่มีอะไรแทรกแซงแล้วทีนี้ทำอะไรออกด้านวิปัสสนารู้เห็นตามความเป็นจริงเลยซัดกันให้มันเลยทีนี้ฟาดกันให้นัวอยู่ตรงนั้นน่ะ